ถ่ายอะไรครับ ไม่เห็นแล้วครับ
ไม่เห็นนะครับอยู่ไหนครับผม
ไม่เห็นแล้วครับ
เจอแล้ว
ตื้อเลยครับ
ดูนี่ครับผม
มืดตื้อเลย
อยู่นี่ ยังไม่จบอีก ยังไม่จบอีก อาอีก
สวยอยู่นะมันสะท้อนแสงเลย
นะครับ ไปแล้วครับผมอย่าพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม
นอนนี่แม่
ไม่นอนนะครับผมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้ต้องจากกันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็วางอยู่แล้วต้องตัดสายทิ้งให้ลูก
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อุ๊ยมาก
สวัสดี เดี๋ยวเอาใหม่
ดูคลิปอะ
เอาใหม่ใหม่
ไม่ต้องเอาใหม่หรอก
ยังไม่จบเยอะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
เก่ง
ครับผมสำหรับวันนี้ต้องกลับไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
โอเค
สวัสดีครับผม
ปิดแล้ว
ปิดเลยครับ โอเค